สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำเต้าหู้ไข่ชุบแป้งทอดกันนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วัตถุดิบมีเต้าหู้
ชัดๆคนดูอยู่ตรงรูกล้องอ่ะ
ไข่
อ่ะ ต่อไป
ตัดตรง
อ่ะพอไป
หัวออกนะครับ ให้มัน
ไม่ต้องกลัวเปื้อนทำไปเลย
แกะเปลือกออก
ทำไปเลย ชึบไปเลยทีเดียว
แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ชิ้นใหญ่หรือเล็กก็ได้
โอเค
เพื่อนๆระวังหั่นตัวนี้ด้วยนะคะทุกคนระวังด้วยนะ
หนาๆเลยหนาๆเลย เดี๋ยวมันจะหด อืม หนาๆเลย
แล้วก็เอาไปชุบแป้งนะครับ แล้วก็ทอดเลย อันแบบยาวๆก็จะหั่นหลังทอดนะครับ แล้วเราก็เอาเต้าหู้ที่ไม่สวยไปให้หมากินนะครับ ตอนนี้เต้าหู้พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปชุบแป้งกัน
รูปตอนเลือก YouTube เออ
ตอกไข่นะครับ
ต่อเลย
แล้วก็ใส่ลงไปเลย
กล้อง
จะเอาสองฟองก็ได้นะครับ
กล้องเดี๋ยวเละ
หรือว่าจะ เอามากกว่านี้ก็ได้นะ ถ้าใช้เยอะ
โอเค
ไข่สวยมากเลยแต่ก็ต้อง เสร็จแล้วเราก็ตีไข่ให้เข้ากันเลยนะครับ
อือฮึ หาหิวแล้วเนี่ย
ตีมาได้สักพักแล้วมันก็จะกลายเป็นสีสวยๆแบบนี้นะคะทุกคน
โอเค
ต่อไปเรามาตำเกล็ดขนมปังให้มันละเอียดละเอียดกันครับ
โอเค
หรือว่าใครจะใช้ไฟถุงแล้วก็มาบดก็ได้นะครับ
ตามเลย
ใครมีเครื่องปั่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคน
เออคลิปก็
นี่นะคะทุกคนมันละเอียดแล้ว เราก็จะเทใส่จานกันเลย
ให้เป็นเนื้อละเอียด โอเค ไม่พอเดี๋ยวค่อยทำเพิ่ม
แล้วเราก็เอาเต้าหู้นะครับ ชุบแป้งนะครับ ชุบแป้ง แป้งเป็นแป้งข้าวโพดนะครับ ชุบแป้งเสร็จแล้วเอาไปชุบไข่ แล้วก็ชุบกับขนมปัง
ไป
ชุบไปเรื่อยๆเลยนะ
สองครั้งไหม
ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ทำอีกหลายๆอันกัน
อันนี้ของ
ชิ้นใหญ่ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะทุกคน ชุบแป้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดออก อืม
ชุบไข่
ลืมให้ดูอ่ะ
อืม ไม่เป็นไร เสร็จแล้วค่อยให้ดูทีเดียว
แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังนะครับ
กินขี้มือ กินกินขี้มือ
อืม
ให้ดูที
ไม่
อ่ะ
มันมันเยอะ เยอะมาก
เทน้ำมันลงไปในกระทะเลยนะคะทุกคน เท
อีกอีก
เทเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะคะทุกคน
โอเคพอ
พอยัง
เสร็จแล้วก็เปิดไฟนะคะทุกคน
แค่มันร้อนมาก เห็นไหม
ลมแรงด้วยเนี่ย
พอเดี๋ยวมันจะ ยังยัง
ใส่เลย ใส่เลยเหรอ
ใส่ อ่ะฮะใส่เลยมันยังไม่ร้อน
ถ้าชุบ ทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ ชุบแป้ง ชุบไข่ แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังเสร็จแล้วนะครับ เอามาทอดได้เลย
แอลวางเบาๆก็ได้แอล <coughs> อย่าโดนกระทะนะ วางเบาๆแอลอย่าโยน
ใส่น้ำมันไปเรื่อยๆให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเรามาเคลียร์ๆให้มันเข้าไปในน้ำมันให้หมดนะครับ
อันนั้นคีบไม่ได้แอลมัน
ทอดไปเรื่อยๆให้มันสุกเลยนะครับทุกคน พอสุกแล้วเราก็สามารถเอาขึ้นจากกระทะได้เลยนะครับ
โอ้โหดูกรอบมาก ไม่หัก
คีบมาเร็วเลย
นี่อันนี้ไม่หักแล้ว
เอาขึ้นจากกระทะเสร็จเอามาใส่ตะแกรงนะครับ เพื่อสะเด็ดน้ำมัน จะได้ไม่มีน้ำมันนะครับทุกคน จะได้มันน้อยๆหน่อย
คีบไปเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆ เร็วเกียร์น้ำมันมันหยด เดี๋ยวมันหกแล้วเนี่ย โอ้โหน่ากินมาก
เสร็จแล้วนะครับทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นเต้าหู้
โอ้ยนะ
แล้วจะไป
กันนะคะ เต้าหู้
ป้าจะ
ชิ้นที่มันยาวๆนะครับ ก็เอามาหั่นเลย
นั่นแหละงั้นแหละ อ่า
โหได้ไหม
ค่อยๆนี่ครับค่อยๆ
ป้าคะมันเศษหลุดแล้วก็เลยกิน มันเศษหลุดแล้วก็
เสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาชิมกันนะครับ กินเลย
โอเค จิ้มซีฟู้ดไหม
ทุกคน รสชาติมันก็เหมือนแบบว่าเต้าหู้แต่ว่ามันกรอบๆนะครับ แล้วก็เป็นแบบมีเกล็ดขนมปังด้วย อร่อย แล้วก็เรามาลองชิมแบบใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดกัน นี่นะคะทุกคน แนะนำให้เพื่อนๆนำไปทำกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์
เป็นไงบ้างครับ
กดแชร์ กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย